ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ฮือฮาเลขเด็ด ส่องเลขเด็ด บวงสรวง องค์ปู่พญานาคเผือก 11 เศียร ฮือฮา เต่ายักษ์โผล่วัด ชาวโคราชแห่ร่วมพิธีบวงสรวง องค์ปู่พญานาคเผือก 11 เศียร ส่องเลขเด็ดหางประทัดหมื่นนัด บูชาท้าวเวสสุวรรณ ฮือฮา เต่ายักษ์โผล่กลางวัด วันที่ 17 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ชาวบ้านจำนวนมากเดินทางมาร่วมพิธีขอขมากรรม และบวงสรวง องค์พ่อปู่ศรีสุทโธนาคราช 11 เศียร ประทานพรให้โชคลาภ ที่บริเวณสระน้ำพ่อปู่ศรีสุทโธนาคราช ด้านหน้าสถานปฏิบัติธรรม นานาจิตตัง หมู่ 3 ตำบลท่าหลวง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา โดยการประกอบพิธีครั้งนี้ มีการตั้งโต๊ะบวงสรวง ด้านหน้า พร้อมวางพานเครื่องบายศรี ดวงตาพญานาค และเครื่องเซ่นไหว้องค์ปู่พญานาค และบริวาร หลังจากนั้นอาจารย์เจ้าพิธีจึงได้ประกอบพิธีขอขมากรรม และอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาเป็นพยานในโรงพิธี ขณะที่กำลังประกอบพิธี ชาวบ้านที่เข้าร่วมพิธีได้ลุกขึ้นและร่ายรำท่าทางคล้ายพญานาคตามเสียงจังหวะปี่พาทย์บรรเลง หลังเสร็จสิ้นพิธีได้มีการจุดพลุตะไลและประทัดหมื่นนัด เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง ทำให้ชาวบ้านใจจดจ่ออยู่ที่เลขหางประทัด หลังจากการจัดพิธีบวงสรวงองค์ปู่พญานาคที่จัดขึ้นในปีที่ผ่านมา เลขหางประทัดตรงกับการออกรางวัลเลขท้ายของฉลากกินแบ่งรัฐบาล ทำให้ผู้เข้าร่วมพิธีรับทรัพย์ก้อนโตกันไปหลายราย และสำหรับพิธีบวงสรวงองค์ปู่พญานาคปีนี้ หางประทัดได้เลข 425 ซึ่งเมื่อได้เลขจากหางประทัดแล้ว ผู้เข้าร่วมพิธีบางรายนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายรูปไว้ เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชค ขณะที่วัดสมานมิตร ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา มีชาวบ้านในจังหวัดนครราชสีมา และพื้นที่ใกล้เคียง พากันเดินทางมาเป็นจำนวนมากเช่นกัน หลังจากชาวบ้านล่ำลือ มีท้าวเวสสุวรรณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านจำนวนมากที่ทราบข่าวหลั่งไหลมาขอพรและขอโชคลาภกันจำนวนมาก ชาวบ้านรายหนึ่งบอกว่าตนเองมาที่วัดแห่งนี้หลายครั้งแล้ว หลังจากครั้งแรกได้มากราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ ได้นำเลขจากการล้วงไหไปเสี่ยงโชค จึงทำให้งวดที่ผ่านมาถูกหวยได้เงินจำนวนหนึ่ง และโชคดีมาก วันนี้ได้มีเต่ายักษ์น้ำหนักกว่า 7 กิโลกรัม เดินเข้ามาภายในวัดพอดี ทำให้ชาวบ้านที่พบเห็นต่างพากันส่องเลขเด็ด หลังกระดองเต่า ภายในวัดสมานมิตรแห่งนี้ เพราะเชื่อว่าเป็นเต่าศักดิ์สิทธิ์ โดยเลขที่ได้เป็นเลข 759 ซึ่งชาวบ้านจะนำตัวเลขดังกล่าวที่เห็นบนกระดองเต่าไปเสี่ยงโชคต่อไป จึงทำให้ก่อนวันหวยออกได้มีชาวบ้านต่างกันมาขอโชคลาภท้าวเวสสุวรรณและขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนทอง ภายในวัดสมานมิตรแห่งนี้กันเป็นจำนวนมากก่อนวันหวยออก ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ